สวัสดีครับสุรสินพาโชคนำพี่น้องมาติดตามแนวทางรัฐบาลไทยหลวงพี่โต้งนะครับงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับ เอามาไปฟังแนวทางของหลวงพี่ กันนะครับ เป็น
เป็นเลขขันน้ำมนต์
ครับ
เลขขันน้ำมนต์งวด
เอา
วันนี้เป็นขันน้ำมนต์บ่ครับ
แม่น
ขันน้ำมนต์อยู่ไสหลวงพี่อยู่กุฏิพุ่นบ่
อยู่กุฏิพุ่นแหล้ว บ่ได้เอามา
เขียนได้บาดนี้เนาะ
เราก็จำได้อยู่
ตัวเล ขชัดคือเก่านั่นล่ะเดี๋ยวลูกเขียนให้ก็ได้พูดถึงว่ารัฐบาล
ชัดคือเก่าบ่เป็นหยัง
แม่น
เอาแต่ตัวเลขที่หลวงพี่เห็นชัดๆเฮ็ดชัดๆนะ
แม่น
เลขขันน้ำมนต์เลขตะเคียน
ตัวเลข ส่วนรัฐบาลลูกเฮ็ดมื้อ วันโกน เพราะว่าวันพระนั่นพอออกไปออกเพิ่นมา ทำวัดสวดมนต์จำศีลนำ
จ้ะ
ก็เลยพาเพิ่นสวดมนต์เช้ามนต์แลงมันดึกลูกเมื่อยมื้อวันศีลก็เลยเฮ็ดมื้อวันโกน วันมื้อวันศีล แขนคือกัน16เนาะ16
6 กย
บ่แม่นกันยุงเด้อแม่ เบิ่งหัวข้อเด้อลาวกับไทย
ครับ
เบิ่งวันที่เอา
สุดรัฐบาลไทยหลวงพี่มั่นใจร้ายปานใดครับ
ถามว่ามั่นใจบ่มั่นใจ รัฐบาลไทยงวดนี้ วงหนึ่งก็เข้าอยู่แต่ลืมกลับหัวเลขเก่าซื่อๆขนาดย้ำอยู่ตลอดเงือดหลาย
วันนี้บ่มีเก่าแม่นบ่ครับ
บัว แต่ว่าลูกสิแถม บ่แม่นแถมดอก996นี่เป็นเลขฝัน
ครับ
ฝันว่าเลข96ลอยมา ก่อนมื้อจะเฮ็ดขันน้ำมนต์
ครับ
เป็นเลขถ้าสิเอาตรงๆกันคือ096เลข3ตัวเลขฝัน
ครับ
แต่มันมาเฮ็ดขันน้ำมนต์มันเป็นได้คนละตัว
บ่ชนกัน
แต่ว่า แม่น
หลวงพี่ก็เขียนลงเป็นเลขฝันลงในหันนำครับ
แม่น เขียนสามตัวบ่ต้องตัด จ้า
ตัดตัวนี้ก่อน
ตัด ชุดน้ำมนต์ก่อน แต่เลขฝันบ่ต้องตัด ให้พี่น้องเพิ่นตัดเอา
หาเพิ่นมักครับ บ่มักก็แล้วไป
แม่น
เอางามตัวนั้น
แม่น
ฝันได้096ฝันโดนนะบ่หลวงพี่
แม่น ฝันมื้อก่อนวันโกน
เอา
ฝันก่อนวันโกน
แม่น
งามคือกันเนาะ096 เลขขันน้ำมนต์ก็งาม
ส่วนข้างบนน่ะเป็นเลขขันน้ำมนต์
ครับ
อันนี้
ใช่
คือเลขฝัน เลขขันน้ำมนต์นั่นได้572กับ85
ครับ572กับ85ท่านผู้ชมเขียนตามก็ได้เด้อครับหลวงพี่เพิ่นกำลังเขียนให้อยู่
เลขสองตัวหลวงพี่มักตัวใดจ้ะนี่
เป็นนั่นล่ะ85 85 85กับ72นั่นแหม
85กับ72
แม่น
แตกสามตัวเด้อใกล้กฐินแล้วใกล้ออกพรรษาแล้ว
สองตัวก็ดีแหม โยมมันจะได้มีค่ารถมา มากินมาทานมาต่อยอดกฐินนำกัน บ่แน่เดะ
รัฐบาลไทย
บ่แน่เดะ96มันอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้
ครับ เอากลับหันมาทางพี่นะโอเค
เห็นบ่ล่ะพ่อ
ใจเย็นครับ เดี๋ยว มีอยู่
นี่ล่ะมีเลขฝันกับเลขขันน้ำมนต์ เลขฝันก่อนขึ้นวันพระ ลูกเพิ่งฝันเทื่อแรกก็ว่าได้ที่ว่าฝันว่าเลขลอยมาเหมือนตอนอยู่กุฏิแห่ มีงวดเพิ่งมาฝันงวดนี้ ฝันเห็นเลขลอยมา
โอ้แต่เก่ามันเข้าได้หลวงพี่เนาะ
ร้อยมาตัวใด
แม่น
ฟันเห็นลอยมา
ครับหลวงพี่
ลอยมา096
ทั้งสามตัวเลยป่ะครับ
แม่น ลอยมา แต่ว่าบ่เคยเห็นแดงจักเทื่อ
ตัวใดก็ค่ะหลวงพี่ที่ลอยมา
096แม่
096
เลขฝัน อันนี้
เป็นเลขฝัน
แม่นก็ตัดออกมาก็มี96และ90นั่นล่ะ06บ่ต้องเอาดอกบ่มา
แม่นบ่เนาะ
อีกแล้ว
บ่มาถ้าสิมามา90บ่มาดอก60 ตัวเก่า
คันสิมามาหยังก่อ
90
คันสิมามา90
60บ่มาดอก มันออกแล้วบ่มักนี่เลขออกแล้ว
ย้านมันหลายโต
มาออกอีก
แม่น
หลวงพี่ฝันเห็นเลขลอยมาเห็นตัวใดก็ครับหลวงพี่
096
096ลอยมาเป็นสีใดครับหลวงพี่
สีแหล่ๆว่ากันว่าสีเขียวก็บ่แม่น
สีแหล่ๆ
มันออกคล้ายๆปีกแมงทับนี่แหมปีก
โอ้
แมงอัน
เขียว คล้ายๆอยู่วัดบุญวัดกุดแห่ตัวนี้เนาะ
แม่นไอ้อยู่กุฎแห่นั่นฝันอยู่ว่าเลขลอยมานั่นมันก็ออกอีหลีแต่มาอยู่นี่เพิ่งฝันเป็นงวดแรก
ออกตัวลอยมาเลยแม่นบ่ครับหลวงพี่
แม่น
หวดนี่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย 096
ย้ำตัวลอยมาเนี่ยครับหลวงพี่
096
096
สามตัวเลยบ่ครับ
แม่น
หกประตูฟันไปเลยพี่น้องสิ
เป็นงวดแรกเลยที่ว่าฝันตั้งแต่มาอยู่นี่เป็นงวดแรกที่ว่าฝั
เป็นงวดแรกครับบ่ครับ
นว่าเลขลอยมา
พี่น้องเอ้ยจังได
แต่ลูกพี่ฝันจังซี่นี่เลขเขาดิ เห็นบ่ตะฟันตะกี้ลอยมากกับเขา
แม่น แม่น
จังอยู่วัดกุดแห่ติ
ครับ
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
บ่แน่ล่ะ 96 อาจจะมาล่าง
ครับ
เลขลอยมา
อืมครับ
966อาจจะมาล่าง
ว่าลูกมักอยู่96มักแฮงอยู่
มักเกินบ่ครับ96บ่มักแต่06 60บ่ครับ
แม่น <laughs> 06 60บ่มัก
เอา
มันออกแล้ว
มากกับหก
แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดมักก็บ่เป็นหยังครับ
แม่น โยมพ่อโยมแม่ได้มากินมาทานนำกัน
ครับ
มาสาธุสาธุ
บ่เอาเสียใจงวดนี้
ให้เฮงๆปังๆทุกทุกท่านครับที่กำลังรับชมอยู่ในให้โชคให้มานกันครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ